มึงขายอะไรคือคนนึงอ่ะ
สบายดีเด้อพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันเด้อมื้อนี้
พ่อซื้อมาให้ดอกพ่อไป
มีอันนั้นลาบเลือดเนาะตัวนี้
ผมฟังจ้ะ
อืมพ่อไป
นี่ลาบเลือดหมูตัวนี้ก้อยเนาะตัวนี้ซุป
ฉันดื่มเลยเรื่องขนม
ตัวนี้ก็ลาบเลือด ต้ม
ไปไปตั้งแต่คนป่ะ
ไปใส่พอไปเนี้ย
บรรยากาศ หน้าบ้าน
ไปจับโคตร
เฮ็ดอันหลังคาแล้วเลย
ยังลูกบีมัน
อืม เฮ้ยผมลูกบีนอนสิไปแห้งอยู่หันกินเขา
จะพูดเบื่อ
อืม
ให้ดอกพุ อากาศก็สิแบบ ร้อนเนาะมื้อนี้เนาะบ่มีลมเนาะ
บวงจะสวดเอา
อยากสด
สิบสี่เมษามาแซ่บๆกันเด้อกินข้าวแลงกันเด้อ
กินไปใส่ค่ะ เนี่ย
แกงโต๊ะเนี่ย
เอาสั่นมันกินของกินได้ไหม
ตัวซุป อืม
เนาะ
แบบ
ขาเขาเนาะ
ข้าวเหนียวโอ้ยข้าวเหนียวเนาะข้าวเจ้าก็หมูเหนียวแล้วเว้ย
เอา โจ๊ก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 
เป็นยังไง
ฮะ
ก็
โทรศัพท์
ตัวนี้มันบอก
อืม นี่ตับนี่เบิ่ง
สุดหนังก่อน
แม่ใส่ตับอยู่ได้ค่ะ
อืม นะ
เดี๋ยวเฮียจะพาก่อน
อืมหอนบ่
อืม
บ่หอนดอก
ยังยังสิอาบน้ำอยู่
อ๋อกินกินกินไม่เสียใช่ไหม
อืม หน่อยอย่างสดเอา
นี่ค่ะ
มันกัดกับพี่มึงใช่ไหม ทำเนาะ นะกัดกับพี่มึง ตัวข้าวมันเอะอู้
นี่ไง
อ้าวหยองมาไหลมึงมัน
กำลังหยอง
อืม โอ้ยเนาะ
อืมครับ
อืม เรื่องแตกก็พอเนาะเรื่องแตก
หมูขาใหม่ๆแซ่บดี
น่าจะเยอะของ แข็งเลย ว่ะ ค้างเลยว่ะ เอาไฟยามาบังค้างเลยว่ะ
เนาะนี่เขาแกนน้ำพอเอาวะ
เลยไม่เด็ก
เนี่ยเหรอ เอ๊ะเนี่ย
อ๋อโอเคโอ้ปิ้งเลยเลยผ่านอืมอืม แพนเค้กไปแล้ว
<laughs>
กินเนาะโอ้เห็นไอ้กินกินแน่เนาะ
กินกินดากินกินไหม เอาละมามัมนะ มัมต้มมา
ไอ้เรากินกระเทียมก่อนไอ้ห้องอาจารย์เนาะผมอดเจือเนาะกินได้เอ้ยไอติม
เอาไหม
คือผ้า
แซ่บๆไหม
แรม
กระเทียมไอติม
คือผ้าคือรถ เพราะว่าจะให้หน้าไปถือเอาบ่
เออนี่นางเดือดอ่ะ
ฮะ
อืม
พวกเก่านั่นเชื่ออยู่
ค่ะ
นั่งกินเอากินเอา เมียมึงก็รักกินแน่ไอ้ตีก็รักกินแน่ว่ะแล้วไอ้ตั้นตั้นนอนเชื่ออยู่
ด้วยด้วย
เหลือแต่ลูกอันเดียวด้วย
กินดิลูกกินดิ
ผมเนี่ย
จำต้มบ่
เออ
จำต้มบ่
อย่างต้องตอบ
เพราะว่า
ตกเลย
มือผมจะพูดได้แล้วเลยจะไปเนี่ยให้เนี่ยนอน
อืม
เนี่ยตื่นแล้วกินถ้าเนี่ยไม่ได้ตื่นไม่ได้จะรักกินขนมอีนางเลย
แก่แข็งขึ้นเนาะ
อืม
บ่นอนนางเลยรัก
อืม
ตื่นมาขั้นนี้อีนางล็อกแขนอีนางไว้ไว้
อืมฮ้อนหลาย มื้อนี้ฮ้อนมื้อนี้ มันมีลมเนาะบ้านนี้มีลมเนาะ อืมมันหาเพิ่นบ้านนี้ลม
มันไม่มีลมนี่ไม่ลมนี่มีลม
ลมดีดี
ลงมาหนักลง
เดียว
ระวังตกเลยล่ะ อืมแซ่บๆพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหลังคาแล้วมื้อนี้ก็เลยอั่น เฮ็ดลาบเลือดหมูกินเนาะ ลาบเลือดหมูต้มหมูกิน ฉลองหลังคาใหม่ <laughs>
อืม อืมบ้องเดียวอ่ะอืม บ้องบ้องกันเทียมเทียม เทียมเทียมสุดไหน
อืม เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อ